เอาไปได้อยู่นะ
เอาไปล้างบ้านนะ เอาไปดู ส่วนอะไร
เหยียบใช่เลย
ให้เดือนเปียกนะ จุกรอเลยนะ
ขึ้นภูเขาอ่ะ
แน่นอน
อุมดอุมดมด
โอ้มดมันกินอะไรอ่ะ เอามดกินแมง
ไม่รู้
กินไส้เดือนที่ตายแล้วปะ ไปดู
พ่อเขาอี เดินนี้เดินนะเขาว่าเอา ตรงนั้นไม่มีครับ
ใช่
มา แม่ขาเฉยยังครับ
เสร็จแล้วไปเคาะประตูของงอก
ผ่านแน่นอน
หาแม่ก่อนนะครับ
ผ่านแน่นอนครับ
สอบชั่วโมงครึ่ง
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวแม่กำลังจดว่าตรงไหนออกแม่ตอบถูกเยอะมากครับ
เย่
รักพี่เกดที่สุดเลยพี่เกดรอได้รักที่สุดเลย
อย่าเข้าไปนะถอดรองเท้านะ
แม่ปิดแอร์ตั้งนานแล้ว
มันสำรวจห้องเรียนลูก
พอดี หมดแล้วเหลือพรุ่งนี้
มันมีส่วน
เล่นได้เลยครับเปิดไหมเปิดแอร์ไหม
ก็มาที่ห้องเล่น ไหน
พ่อครับ
ได้กี่ตัวครับ
ต้องเถอะครับ
ฮะ
เถอะ
เทออกทำไมเยอะแยะใครจะเก็บ
ต้องเก็บด้วยนะ
ฮะเอาออกทีละอัน
เออ
เท่เลยนะ แมนบอคนน่ะ เออนักเรียนนี่
ถ้าเพออกไม่ได้จะ หา ง่ายๆนะ
จัดไปได้ตัวอะไรครับ มาตรวจใช่ไหมตรวจให้พ่อหน่อย
ตัวให้แม่
ไปตรวจหน่อยไปตรวจ
ตัวให้พ่อสิค่ะพ่อว่าอ่ะปิดข้างครับหมดอันนี้อันนี้อันนี้เก็บไว้ข้างใน ตรวจดูสิ แบบนี้แม่ทำให้หมุนอย่างนี้ หมุนตั้งอันนี้สีม่วงๆนี่ หันมาอ่ะมาตัว ตรวจดูสิยกขึ้นได้เลยอันนี้ยกขึ้นเดี๋ยวแม่จับหูให้ก็ได้อ่ะ หลวม ตั้งแต่เบบีไง หัวใจเต้นเต้นไหมตึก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 ไหม ตึกไหม
ขอบคุณนะ
แข็งแรงดีไหมครับ
แข็งแรงค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ตรวจให้คุณพ่อด้วยครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับผม คุณหมอเรืออะไรครับ
คุณหมอหมอหาของครับ
ของอะไรครับ
ของเล่นครับ อีเจเตอร์
เอออะไรนะ
อีเจเตอร์
ครับก็ได้
ไอแกแต่
อีเจเตอร์ไม่ เจ
โอเค